ผลถึงเลือกมาฉีดฟิลเลอร์หน้าผากกับคุณหมอบุ๋มคะ
หามาหลาย ๆ ที่แล้วค่ะ ก็มาถูกใจที่นี่เลย รู้สึกว่าฉีดไปแล้วมีแต่คนชมว่าโอเคสวย ฉีดที่เนี่ยอยู่ได้นานนะ นานมาก รู้สึกครั้งที่สองนี่คือนานจริง ๆ กลับมาเติมแล้วค่ะมีความรู้สึกว่ามันเริ่มยุบลง
ตรงนี้ที่หายเยอะช่วงนี้ก็จะฟูๆขึ้นมา ต้องการเปิดหน้าผากสูงขึ้นไปอีกนิดนึง ก็เปิดไหล่ผมขึ้นไป ก็ดึงตรงนี้ขึ้นไปด้วยค่ะ
มาปรึกษาคุณหมอก่อน แล้วคุณหมอก็ให้คำแนะนำที่ดีมาก หมอก็บอกว่าโครงหน้าเราควรจะเติมแบบไหนแบบไหน มีการแนะนำที่ดีอะค่ะ สวยถูกใจอยู่ได้นานด้วย ไม่โป๊ะไม่ไม่หลอกตาดูแล้วเป็นธรรมชาติมากที่สุด เนี่ยค่ะ ขนาดว่านานแล้วก็ยังรู้สึกว่าก็ยังดีอยู่นะยังไงแล้วลองมานะคะ ที่นี่ดีจริง อยู่ได้นานคุ้มกับเงินที่เสียไป อ๋อไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเลย แล้วก็ไม่เจ็บด้วย นี่
สงสัยตรงไหนไหม
สงสัยเลย
<laughs> เดิมแล้วเนี่ยหน้าผากของคุณเมย์จะแคบเนาะแรกเลยเราปรับรูปทรงให้กลมๆขึ้นมาก่อน หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เหมือนดึงเปิดให้หน้าผากกว้างขึ้น ซึ่งออกมาได้ดีมาก หน้าสดใสขึ้นเยอะเลยนะว่าเออริ้วรอยเราก็ดีขึ้นไปด้วย เหมาะกับคนที่แบบมีปัญหาริ้วรอยด้วย หน้าผากแคบหน้าผากแบบหน้าผากแบน จะได้เปิดเฮงๆรับทรัพย์ไปด้วยนะคะ
หมอมือเบามาก
สวยถูกใจเลยไหมคะ
สวยถูกใจคุณหมอมือเบา
เออชีวิตคนเราอย่าหยุดสวย